จากถนนพหลโยธิน เข้าสู่เส้นทางเลี่ยงเมืองสระบุรี เข้าสู่ถนนสายสระบุรีปากบาง เรียบแม่น้ำป่าสัก บริเวณกิโลเมตรที่สาม บ้านตะโนด ผ้าทอต้นตาล ตรงมาจากปากบาง ถึงตลาดน้ำวัดต้นตาลเลี้ยวซ้ายเข้ามา ศูนย์ทอผ้าจะอยู่บริเวณติดกับตลาดน้ำต้นตาล ผ้าทอพื้นเมืองต้นตาล ภูมิปัญญาของชาวบ้านต้นตาลที่ได้สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ ลักษณะของผ้าทอพื้นเมืองต้นตาล เป็นผ้าซิ่น มีลวดลายโดดเด่น ผ้าทอสีขาว หรือผ้าตีตะกรอ มีการออกแบบลวดลายผ้า ตามยุคตามสมัยที่นิยมกันในปัจจุบัน